มื้อนี้เลิกงามยามดี วันที่สองธันวาคม ยกเสาเอกบ้านพ่อสวาทเปะซานจ้ะณพิกัดบ้านวังขอนยม ตำบลนาจารอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เฮงเฮงรวยรวยๆ บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย สุขภาพดีแข็งแรง
ถึงไรไปเนี่ย
อันนั้นได้ระบอกเข้า
เขายัง
เอาเขาเปียก
เลย อันนี่สิเลยเสาสิ
พี่พี่อะไรอะไร
เฝ้าดอกว่าต้อง
เสาเลยเสาเด้อ
ความบ่ดี
เอามีเกียร์มาด้วย
ความบ่ดี เปลี่ยนเขาเปลี่ยนคิ้วเขา
ก้อนบ่เรียบ
เปลี่ยนคิ้วเขาเปลี่ยนคิ้วเขา
ไม่เตี้ยนึงไม่เปียเลียดนึงมันไหล
ไอ้ก็แต่อยู่
อมเลยอมเลย ไว้พุทธเอาไปไปพุทธ
เดี๋ยว
อวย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 
เอาท่าเอาทาง เอาฮีดเอาคอง เอาไปไปตะวันตก
รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาหาม
เย้ อวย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 
ไปตะวันตก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาไปเลย
ไม่ไม่
ไปรถมีเงินมีทองมี
นะ
ใส่แต่ความรุ่งเรือง
เออ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพดีแข็งแรงบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวย
รวยรวย
มาเด้อใช่ จุ่มพุ่มพวกของสีนี่บ่
บ่
บ่บ่มีบ่
บ่
โอ้
เอาน้ำมัดแม่น้ำมัดแม่
เนี่ย
เพียเพียฟังไป ฟังไป
ข้างล่างมันบ่ถึง ยับขึ้นไปเย็บมันขึ้นอีกมัดได้ เนี่ยมันค่าเสา
มีดบางคือวางอยู่นี่บางที
หุ่นอ่ะ
เอ้ยนี่ได้ฟังฟังฟัง
กันไกลก็เอามา
ข้างล่าง
ครับมันได้
มันมัน
มีดอิโต้ก็ได้ตัวติ ชอบของใหญ่ ดกเด็ก เขาขยายบ้านมานี่แล้วมึงจะอยู่บ้านไหนทีนี้
หลายบ้าน ใดกันแน่
หลายบ้านแห่งนี้มงกินหลายบ้าน
เออ
เยี่ยมที่นั่นไปพูดแค่
กินกินกินทุกบ้านเลย
พ่อนกุ้มแต่มันออก
มาหลายบ้าน
บ้านบ้านหลังมึงยังบ้านปล่อยฉิมไว้
พูดว่าพูดนี่นั่นไปกินที่
บ้านบ้านหลังไงกว่าบ่มีคนอยู่มันกับบ่อยู่
มันอยู่ในช่วงโควิดเป็นสถานที่กักตัวพอดี
สถานที่โควิด
บ้านหลายๆมึงอยู่ดิบ้านหลายๆมีหมองจะอยู่
ง่ายอยู่คือหยังเนี่ย
ง่ายอยู่คืออ้าว
ลุงเฒ่าง่าย
ไม่ล่ามันได้แล้ว
โอ้ฟันลงเลยกับสร้างล่างอยู่บ้าน
ใส่ยใส่ย
เออ
ใส่ย
ใจโย เอ้ย
หันหันก้นหัวหน้า หันหันเสามาทางนี้
แมวเขากัน
หันเหลี่ยมนี่มาทางนี้ เออลัดคอเออออกมาเออ มันจะไม่ได้หันดู
ท่านตรง
เออพอ
ไม่แตกข้างๆเด้อ
ไม่รุ่นไอ้โบราณเนี่ยมัน หนักมันดีของแท้
เอาทั้งเอาทั้งแหลมเข้านะเจ้าทั้งแหลม
โอ้ยตีควายเว้ยล่ะ
แม่งมันเนี่ย เอาไป เอาไว้นั่นไฟไว้
จับให้เอาเลย
คือเอาใส่เอาใส่ขังยกขึ้นที่เดียวสามไปตะปูไว้ เบิ่งแต่ปูนติดไล่ๆนั่นน่ะ เบิ่งไว้เขาเจ้าตีได้กว่าน้อยคนเอาเพราะเอายอกเงี้ยนั่นแหละ น้ำข้นดิ
เอียงแห้ง
ทั้งนี้ฝ่ายกองเชียร์ฝ่ายแม่ครัว นี่ ไหนฝ่ายกองเชียร์มีใครมั่ง ไหนใครเนี่ยโอ้นำทีมโดยพี่ยินพี่อาตอม กูด่าอ๋อเจ๊ยินเจ๊ใหญ่ใช่ไหม มาเด้อข้าวต้มอู้ข้าวต้ม โอ้ยสาวเป็นสาวเป็นข้าวเดียวอันนี้กูด่า มีหงมี นั่นประเภทนี้พี่น้องประเภทนี้ สร้างพร้อม อันนี้อย่างเนี่ยโอ้ผักกระเดากินอีกับหยังกระแซบว่าแต่ลวก
แต่ว่ากินกับขอละซองมึงแน่ล่ะ
<laughs> ถ้าเราซ่องเข้ากันบ่
ผมที่ไหวประมาณนี้
อ่ะฝ่ายนี้ หัน อันใดเนี่ยอันใดเนี่ย
เนี่ยลาบเนี่ย
อ่ะฝ่ายแม่ครัวฝ่ายแม่ครัว
มาเด้อบอกว่าแม่โอ
ดูฝ่ายแม่ครัว จังน้อยเพิ่นกับมาดรอก
ลืมตีเฮ็ดอีหยังดู
บ่ลืม ยาก นะ โอ้ยบรรยากาศดีดีข้างบ่อด้วย นี่เจ้าภาพใหญ่
ใจสปอร์ต
ลาบเนื้อ ลาบเนื้อลาบเนื้อ
ของเลข
ถึกเลขถึกเลขมา
ว่าสิเสื้อไฟออกมาลืมจ่อยบ่ได้จ่อย ไปรูดของบัตรรูดบ่ได้เนาะบัตรอีพี่
เป็นหยัง
เอามันถืออันนี้
บัตรจะมีปัญหาเกี่ยวเลยเนาะ
บ่ได้เลยของฉัน บัดนี้จะมารูด ถ้ามีคนมันก็ยกไปเหมือนเพื่อนวะ กอดไว้กอดไว้กอดไว้ หันหลังอ่ะ เปิดลงไปคอนเสิร์ต เก็บเงินให้เนี้ย ตามหลังที่บ่มีคนอยู่ป่ะเนี่ย
พี่หญิงเปิดให้ปะ อ่านี่ฝ่ายแม่ครัวฝ่ายแม่ครัว หลักความแซ่บอยู่มุมนี่ล่ะพี่น้อง พูดล่ะข้างบ่อป่าเด้
สดได้งา
รอบเช้ากินลาบเนื้อก่อนต้มเนื้อก่อนรอบบ่ายเขาจะกินปอปลาเผา
กินบ้านไม่กับข้าวกินแล้วซ้ำบ้าง
จ้า
จากตัดอ้อยมานี่เงียบเด้อนี่วัดนี้
เอา ชิลี่
อันซ้ำบ้างนะ
ไปไปไปมันเป้า ไปไปไปมันเนี่ยเขาป้าอ้อยเรา
อืม
ขึ้นกับขึ้นเด้อ
เป้ายังกระดอแท้
บ่เฝ้าเลยนอนแล้ว
หอม หอมหอมหอม หอม
ไม่ต้องฟ้าวนอนแล้ว
ผักกับในสวนเราเต็มเลย
นี่เจ้าของว่าได้อัน
มันจะของปลอดสารปลอดสาร
ปลอดสารพิษเบิดแล้วนี่ ไม่มีฉีดยา
กินง่ายอยู่ง่ายสบายเบอร์ แค่นี้ก่อนนะคะคลิปมันยาวแล้ว แซบแซบอย่างเดียวจวดอย่างเดียวพี่น้องจวดอย่างเดียว
ดินเดีย